วันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม skin มีดใหม่ KATAR นะครับ skin มีดใหม่ตัวนี้ให้อารมณ์ประมาณคงเล็บของวูล์ฟเวอรีนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูรายละเอียดในกล่องกันก่อนนะครับมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นชุดใหม่นะครับของ EMT ผมว่าน่าสนใจจริงๆก็น่าจะเป็น skin มีดใหม่กับชุดใหม่นะครับที่เหลือก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ของในกล่องมีระดับ Ultra 1ชิ้นนะครับแล้วก็ระดับ Legendary 3 ชิ้นนะครับ ดูเหมือนว่ากล่องนี้จะมีของถ่วง rate เยอะอยู่นะครับ ผมเห็นในกลุ่มโดนเยอะสุดนะครับ ประมาณ 6,000 ทองนะครับ แล้วก็ที่พี่ๆเขาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ว่า skin ตัวเนี้ยเหมือนกับว่าจะออกยากอยู่นะครับ ถ้าดวงดีจริงๆก็ประมาณ1,000ทอง 2,000 ทองนะครับ อาจจะเอาอยู่ แต่ถ้าว่าเกินพวกนั้นไปแล้วอ่ะสูงสุดที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ที่เขาเล่าให้ฟังก็ 6,000 ทองนะครับ ถือว่าหลุด rate ไปเยอะนะครับ ระดับ Ultra ที่จริงแล้วผมว่าอยู่ในประมาณ 4,000 ทองไม่เกิน ฟาร์มสวยนะครับแบบนั้น โอเคครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ผมมีตั๋วฟรีอยู่ 10 ใบนะครับ เดี๋ยวประเดิมไปก่อนนะครับ 10 ครั้งแรก 10 ครั้งแรกนี่ออกมาถือว่าดวงดีนะครับ เอ้ย โอ้ยชุด EMT นึกว่าจะออกเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรครับนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับโอ้ยตังค์ผมไม่พอ ผมน่าจะสุ่มทีละครั้งไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเติมใหม่ อันนี้ก็จะมีส่วนลดนะครับ 52% เหลือครั้งละ 12 ทองนะครับ ฟ้าอีก ฟ้า โอ้ฟ้า โอ้ปกติสุ่มทีละครั้ง เอ้ย โอ้ย skin ถ้าว่าเวกเตอร์ออกอีกตัวหนึ่งมีโอกาสเหมาตู้นี้นะครับ ผมอะสุ่มทีละครั้งดวงดีนะ กับสุ่มทีละ10 ครั้งอะครับ ฟ้า ไปครับสุ่มกันต่อ โอ้เวกเตอร์ ถ้าทองอีกออกอีกครั้งหนึ่งอะคือจบเลยนะครับ ผมได้ skin มีด ไม่ออก โอ้โห10 ครั้งก็ยังไม่ออก ไม่ออกอีก อันนี้ผมตัดคลิปให้มันกระชับขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สุ่มรวดเดียวนะครับ อาจจะเป็น 3-4 วันสุ่มครั้งหนึ่ง หรือว่าเป็นอาทิตย์นะครับ ได้สุ่ม โอ้โหฟ้า โอ้ฟ้ารัวๆเลยครับ ไม่มีทองเลย มีผมหาคลิปไม่เจออยู่ประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ที่สุ่มไป อาจจะสุ่มตอนไลฟ์หรือว่าสุ่มนอกรอบนะครับ ผมหาไม่เจอ แต่สุ่ม 4-5 ครั้งนั้นก็ไม่ได้อะไรนะครับ ฟ้าล้วนเลย ไฟ ผมขาดแค่ทองอันเดียวนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บได้ทองขึ้นมาคือจบเลยนะครับ เพราะผมขาดแค่มีดอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ปกติแล้วอันตรานี้ ผมโดนเยอะสุดก็ประมาณ 3,000 ทองนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะขนาดไหน ถ้าสุ่มอีก 10 ครั้งนี้ไม่ออกผมจะเปลี่ยนไปสุ่มทีละ 1 ครั้งนะครับ เพื่อที่ดวงจะดีขึ้นครับ โอ้ย โอ้ยได้แล้ว โอ้กว่าจะได้นะผม สกินมาเป็นอาทิตย์แล้วผมเพิ่งได้ครับ สรุปนะครับ สุ่มไปทั้งหมด 87 ครั้งนะครับ ได้ตั๋วฟรีมา 10 ใบนะครับ ใช้ทองไปทั้งหมด 2,045 ทองนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะใช้ทองเยอะกว่านี้นะครับ แต่พอคำนวณไปคำนวณมา กลายเป็นว่าใช้ไปแค่ 2,000 ต้นๆนะครับ ถือว่าไม่เจ็บเยอะนะครับสกินนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนถ้าหากใครจะดูผมเล่นเกมก็สามารถดูได้เกือบทุกวันนะครับ เพราะผมจะไลฟ์เกือบทุกวันเลยครับ ถ้าไม่จำเป็นหรือว่าติดธุระอะไรจริงๆ ผมก็จะไม่หยุดไลฟ์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ